ทุกท่านทราบเจิมให้ไปแล้วก็ต้องขยันทำมาหากินด้วยนะ ขยันทำงานรู้จักจับจ่ายใช้สอยโอกาสที่จะรวยมันก็มี เจิมให้ไปแล้วไม่ทำมาหากินใช้จ่ายเกินตัวโอกาสรวยก็หายากแล้วมาบ่นว่าไม่ขลังไม่สำเร็จก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่ที่ตัวเรา นะแต่เจิมให้เป็นสิริมงคลได้อัญเชิญยันศักดิ์สิทธิ์นามวยันดวงเศรษฐีทุกท่าน ก่อนจะเข้ามาให้ยกพานบูชาครู การบูชาครูนี้ก็บูชาครูตามศรัทธาของใครของมันใส่ลงไปในพานครูแล้วยกพานครูขึ้นตั้งจิตจบอธิษฐานขอพรประหนึ่งเป็นการต่อกุศลต่อบุญบารมีให้ตัวคุณโยมเอง แต่บางท่านอาจจะมีศรัทธามากว่าวันนี้ฉันเดินทางมาวัดอยากจะบูชาครูกับท่านพระครูบาสัก100ก็มิได้ขัดอัธยาศัยแต่จะมอบของมงคลตอบแทนน้ำใจให้คือเส้นไหมดวงเศรษฐีเอาไปผูกข้อมือเป็นเมตตามหานิยมโชคลาภเอาไปผูกรถเป็นเมตตาแคล้วคลาดถ้าปรารถนาให้เป็นมหาโภคทรัพย์ให้เอาไปใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้เข้าใจนะเจิมฝ่ามือเสร็จแล้วใครจะเอาเคล็ดมงคลไปปิดทองรอยพระพุทธบาท ถ้าจะขอด้านสุขภาพให้ไปขอกับพ่อหมอชีวกโกมารภัจให้เอาหน้าผากของเราไปแตะที่ไม้เท้าท่านและตั้งจิตขอพรด้านสุขภาพใครถ้ามือไม่ถึงไม่ต้องกระโดดไปแตะนะเดี๋ยวหัวแตก ให้เอาฝ่ามือไปแตะที่ไม้เท้าอธิษฐานขอพรฝ่ามือข้างขวาแล้วมาแปะที่กระหม่อมจอมขวัญของตนเอง นะถ้าใครจะบูชาครูกับท่านก็ใส่ย่ามอธิษฐานใส่ย่ามต่อทรัพย์ท่านไปได้เลยนะก็แจ้งให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันแล้วก็ ส่วนใครที่อยากจะได้รูปภาพท่านท้าวเวสสุวรรณไปสักการะบูชาที่บ้าน นะนี่ให้ทำบุญบาทละ300 บาทร่วมกุศลกับพระครูบาใครจะทำก็ได้นะเดี๋ยวเช่ามาแล้วเดี๋ยวพระครูบาเจิมให้ไปเช่าที่กองอำนวยการที่ลูกศิษย์นี่ได้เลยมีจำนวนจำกัดแต่ละเลขแต่ละรูปจะมีหมายเลขหมดพอดีมีลูกศิษย์เขาทำถวายมาเพื่อว่านำปัจจัยไปสร้างกุศลเพราะว่า มักมีโรงเรียนต่างๆมาขอความอุปถัมภ์อยู่เนืองนิดมาเช้าก็มอบร่วมบุญการศึกษาพระป่าโรงเรียนวัดวังกุลาไป 10,000 บาทแล้วมาตอนเที่ยงก็มอบให้กับโรงเรียนทุ่งใหญ่ที่สามชุกสุพรรณบุรีไปอีก 10,000 บาทผอ.เขามานิมนต์ไปเป็นพระป่าแต่ว่าพระครูบาไปไม่ได้ก็เลยร่วมกุศลเข้าไปก็เป็นปัจจัยที่คุณโยมเนี่ยได้สร้างกุศลร่วมกันมานะ แล้วก็สำหรับท่านที่สอบถามมาเยอะว่า ช่วงนี้พระครูบาอยู่วันไหนบ้าง ก็ตอบเลย 14 15 อยู่รับแขกปกติ 16 มีกิจนิมนต์ไม่อยู่ แต่ช่วงบ่ายอยู่ตามปกติวันที่ 16 เวลาบ่ายโมงจะทำพิธีส่งน้ำพระนะ ใครจะมาส่งน้ำก็เชิญได้ 16 เมษายนนะ 17 18 ไม่อยู่ 19 อยู่ ติดตามตารางได้นะคุณโยมที่ป้ายตั้งๆสีฟ้าๆเนี่ย ป้ายตั้งๆสีฟ้าๆเนี่ยนะ ติดตามได้เพื่อที่เวลามาวัดวันไหนแล้วจะได้ ไม่พลาดทีเสียโอกาส บางคนมาวันที่ไม่อยู่ แล้วก็จะมาบ่นว่ามาแล้วไม่เจอไม่เจอไม่ได้นะ เราต้องไปดูตารางไว้นะคุณโยมนะ จะได้พิจารณาดูว่าเผื่อวันไหนพระครูบาอยู่ไม่อยู่ก็พูดด้วยความเป็นห่วง อย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อวาน ไปนั่งเสกพระมา3จังหวัด ปลุกเสกมา3พิธี3อุโบสถ วันนี้ก็รู้สึกเมื่อยขามากเลยเดินล้าขามากเลยทั้งนั่งรถทั้งไปนั่งเสกแต่ละพิธีก็นานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าจะเสร็จนะ วันนี้ก็เมื่อยล้าขา นะธรรมดาวันนี้ก็มีอีก7วัดนะ แต่ไม่ได้รับเลยบอกว่าวันนักขัตฤกษ์ ไม่รับกิจนิมนต์นอกวัดวันนี้เป็นพิธีเสาห้าวัดต่างๆเขาก็จะปลุกเสกกันธรรมดาวันนี้มีนิมนต์อีก7วัดถ้าจำไม่ผิดนะโยมแต่พระครูบาไม่ได้รับไปเลยบอกว่าวันนี้จะอยู่รับญาติโยมที่วัดเอาละต่อไปท่านทั้งหลายตั้งใจรับพรพร้อมๆกันนะอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุอายุวันโนสุขังพรังโชคดีรุ่งเรืองร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
เอาใครมีอะไรจะมาถวายในรอบบ่ายยกขึ้นมาเลยเอาส่วนใครเขาเรียกคิวแล้วลุกขึ้นยืนเจ้าหน้าที่ยกพานครูอยู่ที่ไหน มาเลย ไหนยืนอยู่ที่ไหนเจ้าหน้าที่
ท่านที่
ปฏิบัติหน้าที่ด่วน
ถูกเรียกคิวไว้แล้ว กรุณายืนขึ้นเลยครับ ส่วน ท่านใดที่มีของจะถวายท่านพระครูก็เรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ